สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้เนี่ยเราจะคุยถึงกระเป๋ากล้อง ซึ่งถ้าเราพูดถึงกระเป๋ากล้องที่ดูหรูหราสะพายแล้วดูดีมีประวัติยาวนาน รวมถึงเป็นแบรนด์จากอังกฤษเนี่ยนะฮะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงนึกถึงกระเป๋ากล้องยี่ห้อ Billingham ซึ่งตัวกระเป๋าเองเนี่ยเป็นทรงคลาสสิกดีไซน์เรียกว่าเป็น timeless เลยคือเราสามารถที่จะใช้เจ้ากระเป๋าใบนี้ได้ทุกยุคทุกสมัย จะใส่กับสูทก็ดูดีจะสะพายไปกับเสื้อเชิ้ตทำงาน หรือว่าเป็นชุดไปเที่ยวเป็น casual เนี่ยนะฮะ เจ้า Billingham ก็ยังสามารถที่จะตอบสนองงานได้แบบสบายๆ รวมถึงมีความคล่องตัวด้วย และกระเป๋าที่เราจะมาคุยกันในตอนนี้ก็คือ Hadley One ซึ่งเป็นที่ใหญ่สุดในซีรีส์ Hadley ความจุของกระเป๋าเองเนี่ยนะฮะเขาสามารถใส่กล้อง DSLR หรือว่ากล้อง Mirrorless ตัวใหญ่ๆ พร้อมกับเลนส์ได้อีก 2-3 ตัวรวมถึงมีช่องสำหรับการใส่โน้ตบุ๊ก 13 นิ้วได้แบบสบายๆ ตัวกระเป๋าของเขาเนี่ยจะเป็นผ้าแคนวาสกันน้ำสวยงามเรียบหรูดูดี แล้วก็ต้องบอกว่ากระเป๋า Billingham ดีอย่างหนึ่งคือยิ่งใช้นานเนี่ยตัวกระเป๋าเขาจะยิ่งดูสวยขึ้นนะครับ สีที่พี่ใหญ่เอามารีวิวในตอนนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เรียกว่า Navy เป็นสีใหม่ที่เพิ่งออกวางจำหน่ายคลิปด้วยหนังสีช็อกโกแลตมีหูหิ้วด้านบน ซึ่งหูหิ้วตัวนี้เองเนี่ยมีการเสริมด้วย fiberglass plate ด้วยช่วยกระจายน้ำหนักเวลาที่เราหิ้วเนี่ยถ้าเราใส่ของหนักๆเนี่ยนะครับตัวหูหิ้วตัวนี้ก็จะกระจายน้ำหนักออกไป แล้วก็ด้านล่างของหูหิ้วเนี่ยเขามีหนังเอาไว้รองมือทำให้เวลาที่หิ้วเนี่ยมีความกระชับมีความสบายมือ แล้วก็ตัวหูหิ้วเองเนี่ยเขาจะไม่เสียทรงด้วยครับ กระเป๋า Billingham Hadley One เนี่ยนะฮะจะใช้การปิดเปิดกระเป๋าเป็นระบบหมุดล็อก ซึ่งจะมีหมุดโลหะกับแผ่นหนังนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นระบบที่ทนทานมากๆ คือใช้งานได้แบบยาวนานเลย รวมถึงว่าตัวหนังของเขาอันนี้เราถอดเปลี่ยนได้ด้วย ถ้าใช้งานไปนานๆ หนังมีการเสียทรงแล้วก็สามารถที่จะซื้อแผ่นหนังตัวนี้เนี่ยมาเปลี่ยนได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการใช้งานของตัวกระเป๋า Hadley เนี่ยเรียกว่าคุณไม่ต้องห่วงเลยซื้อทีเดียวนี่ใช้งานได้ยาวๆ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่ากระเป๋าทั้งใบของเขาไม่มีชิ้นส่วนของพลาสติกเลย จะมีชิ้นส่วนที่เป็นแคนวาสกันน้ำนะฮะก็คือตัวผ้าของเขาแล้วก็เป็นแผ่นหนังกับห่วงที่เป็นโลหะทองเหลืองเรื่องความแข็งแรงทนทานก็เลยใช้กันได้แบบยาวๆนะฮะด้านหน้าของกระเป๋าเนี่ยเขาจะมี pocket อยู่สองข้าง ซึ่ง pocket อันนี้เนี่ยใหญ่มากนะฮะใส่มือเข้าไปแบบนี้หายเข้าไปได้ทั้งมือเหมือนกันตัว pocket เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ใส่ของที่เราต้องการหยิบง่ายๆ เร็วๆ อย่างพวกกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือพาสปอร์ตปากกาสมุดโน้ต หรือว่าจะเป็นพวกแบตเตอรี่กล้องนะฮะหรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์ก็ใส่ไว้ช่องด้านหน้าตรงนี้ได้ ส่วนด้านหลังของเขาเองเนี่ยมีตัวคล้องสำหรับเอาไว้คล้องกับกระเป๋าล้อลากหรือ trolley นะฮะเวลาที่เราเดินทางแล้วมีกระเป๋าล้อลากด้วยเนี่ยเอาสายตัวนี้ใส่ไปกับ trolley แล้วก็ลากกระเป๋าล้อลากของเราได้เลย สะดวกแล้วก็คล่องตัวมากๆ ส่วนด้านบนของเขาตรงนี้นะฮะเขาจะมีแถบหนังอยู่ซึ่งแถบหนังอันเนี้ย จะซ่อนซิปกันน้ำเอาไว้เป็นช่องเอาไว้ใส่พวกเอกสาร ช่องนี้นี่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ คือใส่เอกสารที่เป็น A4 ใส่ได้สบายๆ ส่วนด้านข้างของกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นจุดสำหรับยึดสายสะพายนะฮะ ซึ่งข้อดีของตัว Hadley One รุ่นใหม่เนี่ยคือสายสะพายอันนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ คือรุ่นเก่าเนี่ยสายสะพายเขาจะเย็บไปเลย แต่อันเนี้ยถอดเปลี่ยนได้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าเราอยากจะหิ้วกระเป๋าอย่างเดียว ไม่ใช้สายสะพายก็ถอดเก็บได้ รวมถึงตัวสายก็สามารถปรับความยาวให้เข้ากับสรีระของเราได้ด้วยครับ มาดูที่ด้านในของตัว Hadley One กันบ้างนะฮะ ตัว Hadley One Navy เนี่ยจะมีซับในแล้วก็ insert เป็นสีช็อกโกแลต ซึ่งเป็นสีเดียวกับหนังที่ขลิบเอาไว้ อันนี้แตกต่างจากกระเป๋า Hadley ใบอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะมี insert แล้วก็ซับในเนี่ยเป็นสีเขียวนะฮะ แต่อันนี้เป็นสีช็อกโกแลต รวมถึงว่าช่องด้านในของเขาเนี่ยจะมีช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊ก 13 นิ้วด้วย ซึ่งอันนี้ใส่แท็บเล็ตใส่โน้ตบุ๊กใส่ iPad เนี่ยใส่ได้สบายๆ ตามสเปคของเขาบอกว่าใส่ได้ถึง MacBook Pro 15 นิ้วสำหรับรุ่นที่ออกมาหลังปี 2016 ของพี่ใหญ่เองเนี่ยใช้เป็น MacBook Pro 13 นิ้วใส่ไปแล้วก็ยังมีที่เหลืออยู่แบบขยับได้สบายๆนะฮะ ตัว insert ของเขาเนี่ยจะเป็น insert ทรงเพาให้มา 1 อันนะครับ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเรียกว่าเป็น half insert ก็ได้ เพราะว่าเวลาที่ใส่ไปเนี่ยเขาจะไม่ได้เต็มกระเป๋านะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใส่ไว้อยู่ตรงกลาง แล้วก็เขามี partition มาให้ 1 อันนะฮะ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ตามความต้องการ เวลาที่เราใส่ตัวกล้องเนี่ยนะฮะ ถ้าเราใส่กล้องเข้าไปอยู่ในเพาหรือว่าใน insert อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้านข้างของเขาเนี่ยจะไม่มีตัว protection นะครับ ซึ่งวิธีแก้เนี่ยพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าเอาเลนส์หรือเอากล้องเนี่ยใส่ถุงผ้าแล้วก็ใส่เข้าไป หรือว่าใครจะใช้เป็นตัว insert แบบ full size นะฮะ ก็คือใส่แล้วเต็มกระเป๋าเอาจากของพวก Hadley Pro เนี่ยเอามาใส่ในใบนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยด้านนอกของเขาจะมีขนาดอยู่ที่ 41 คูณ 19 คูณ 27.5 เซนติเมตร เป็นความสูงที่ไม่รวมหูหิ้วอันนี้นะฮะ แล้วก็ความจุของกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ที่ 8.75 ลิตร น้ำหนักของกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่ 1.38 กิโล ก็ถือว่ากำลังดีครับ แล้วก็ไซส์เองเนี่ยถ้าเทียบขนาดนะฮะจะใหญ่กว่า Hadley Pro อยู่นิดหน่อย ต้องบอกว่าแรกๆเองเนี่ยสำหรับกระเป๋าตัวนี้เนี่ยนะครับพี่ใหญ่ก็แอบห่วงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าปกติพี่ใหญ่ใช้ตัว Hadley Pro อยู่นะฮะแล้วก็เริ่มมองหากระเป๋าที่มันมีความจุมากขึ้น แต่ว่าด้วยความที่ตัวของพี่ใหญ่เองเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ ก็เลยห่วงว่าสะพายแล้วจะโอเคไหม แต่พอเอามาสะพายจริงๆ ก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะสำหรับใครที่ต้องการกระเป๋ากล้องที่สวยงามดูดีเข้าได้กับทุกชุด ไม่ว่าจะเป็นการใส่ของใส่กล้องไปทำงานนะฮะใส่กับเสื้อสูทหรือว่าเสื้อเชิ้ตหรือจะเป็นการสะพายกล้องไปเที่ยวเนี่ย Hadley One นี้ตอบสนองงานได้สบายๆรวมถึงตัวกระเป๋าเองเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานเรียบหรูดูดี ซื้อทีเดียวเรียกว่าใช้ได้นานๆที่สำคัญก็คือว่าสะพายแล้วหล่อก็ถือว่าเป็นกระเป๋ากล้องใบหนึ่งที่คุ้มค่ากับการลงทุน ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ